การบ่งชี้ปัญหา การบ่งชี้ปัญหาเป็นผลลัพธ์จากการวิเคราะห์ปัญหา ดำเนินการหลังจากจัดทำผังพื้นที่เดิม เพื่อทำความเข้าใจข้อมูลภาพรวมของที่ตั้งโครงการและบริบทโดยรอบ ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกที่จะสนับสนุนหรืออุปสรรคของโครงการ จากนั้นนำมาวิเคราะห์เพื่อกำหนดจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นในโครงการได้ สามารถสรุปประโยชน์ของการบ่งชี้ปัญหาออกเป็น 7 หัวข้อดังนี้ 1. เป็นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและภายในโครงการ 2. เข้าใจปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการออกแบบโครงการ 3. เข้าใจจุดแข็งของโครงการซึ่งเป็นความสามารถภายในที่ถูกใช้ประโยชน์ เพื่อการบรรลุวัตถุประสงค์ 4. เข้าใจจุดอ่อนของโครงการซึ่งเป็นคุณลักษณะภายใน ที่อาจจะเป็นภัยการบรรลุวัตถุประสงค์ 5. เข้าใจโอกาสทางสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ให้โอกาสเพื่อการบรรลุวัตถุประสงค์ 6. เข้าใจอุปสรรคทางสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ขัดขวางการบรรลุวัตถุประสงค์ 7. ใช้เป็นแนวทางในการกำหนดวิสัยทัศน์ การกำหนดกลยุทธ์ เพื่อเกิดการพัฒนาไปในทางที่เหมาะสม